สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ ข้ามฟากภูนะครับมา หาทีมงานนะครับแต่ว่าทีมงานก็มีภารกิจครับ แต่ก็ยังมาส่งไว้ที่หมายนะครับผมแต่หมายนี้ก็เคยมาอยู่ครับเคยมาอยู่ อ่าผีภูก็ไม่มีนกแล้วครับก็ต้องให้ ทีมงานนะครับเอานกมาให้ครับนะ ดูไปดูมาแล้วตอนนี้นกน่าจะเยอะกว่าไอ้คนที่เลี้ยงมานานแล้วนะครับนี่ขายหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาเอานกมาให้เยอะแล้วตอนนี้ นะครับยังไงนะครับตอนนี้กำลังไล่นกนะครับมาทั้งกรงเลยนะครับผมเดี๋ยวไปถามเจ้าภาพก่อนนะครับนี่แหละครับเจ้าภาพครับเช่นแม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
เป็นไงไม่ว่างเลยวันนี้
วันนี้ไม่ว่างครับจะได้ไปอุดร
เราจะได้ไปอุดร เอาอะไรมาให้ ผีภูเราวันนี้ นะ
<laughs>
หาขอนก ตามค่ายประมาณห้าสิบค่ายแล้วนะครับผมตอนนี้นกต่อประมาณห้าสิบตัวแล้วเซียน
ครับ นกฝึกนกฝึก
อ๋อตอนนี้เป็นนกฝึก ได้เฉลยหรือยัง
ได้เยอะแล้วครับ
โอ้ได้เยอะแล้วเข้าทางผีภูครับยิ้มนะครับว่าได้เยอะนี่แต่ถ้าแบบยังไม่ได้นี่
ไม่อยาก
หน้าหน้าหน้าซีดนะครับหน้าซีด
ไม่อยากบายพร้อม
เออ ก็ช่วงนี้เป็นไงเซียน ว่างไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีว่าง ว่างแต่
ว่างไม่ตรงกันอีก
ครับยังไม่ตรงกัน
ครับ วันนี้ก็ว่างอยู่แต่ว่ามีภารกิจอีกแล้วเข้าบ่ายใช่ไหมวันนี้ทำงาน
ครับ จะได้เข้าไป
ครับครับครับเอายังไงก็ มาส่งหมายแล้วก็จะกลับทีนี้ใช่ไหมเซียนอ้าเอานกมาให้ผีภูด้วย
ครับ ครับ
นะครับโอ้นั่นแน่เออนะครับ
โอ้บรรยากาศพอดีประเด็นลมลม
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปสอบถามดิสวัสดีครับอาจารย์แหลม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเป็นไงครับไปแถวระยองได้นกกี่ตัวครับ
ในนกมาสามตัวแต่ว่าตัวไปเก่า
อ่า เฮ้ย อ่า
ยังไม่ทันลองมึงยังไม่ทันลองมึง
อ่ายังไม่ได้ลองดู
ครับยังไม่ทันลองมึง
อ่า
เพราะว่า ก็เลยหาหยิบนกล้ำไข่นั่นไข่นี้มาเล่นกัน
อ่า จนกว่าจะพบตัวที่ถูกใจ
จนกว่าจะครบตัวที่ถือใจ
อ่าก็เลย
แต่ว่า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 ในใจก็มีอยู่ตัวตัวมันถือใจมีอยู่
ที่ไหนอีก
มันที่ย้อนๆไปทางกัน <laughs> ทางกันผุละขอนแก่นอุดรไปทางผุละ
อ๋อไปทางอุดรเลยใช่ไหม
ครับมันมีอยู่ค่ายหนึ่งอยู่มีถือใจอยู่
ค่ายอุดรอยู่จังหวัดอุดร
เออ หมออยู่ละอยู่สุดสุดขวางสุดขวางนี่แหละ
อุ้ย
แต่ว่าท่าน
เอาทางนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวสุดขวางสุดขวางนี่ละผม
อ่า วันนี้มีมือใหม่มาด้วยนะครับหนึ่งคน
ครับครับครับ
นะครับเห็นว่าเอานกมาสิบสองตัวนะครับวันนี้สิบสองต่อนะครับดูใบไม้ครับ
ครับ เต็มรถเนาะนกผู้เดียว
นี่นะครับมือใหม่เอาสวัสดีครับพ่อควร
ครับ
โอ้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้
หายหน้าหายตาโดน
ฮะ
หัวตะว่างเนี่ย
พึ่งว่าง
หัวตะว่างเนี่ย
เป็นยังไงบ้างไปเกี่ยวข้าวบ้านเมียเล็กเมียหลวงหรือว่ายังไงฮะ
มันยากมันอยู่ผู้เดียวก็เลยยากปี้นี้
โอ อยู่คนเดียวเนาะ
เล็กน้อยเขาก็ไปไปมามา
ครับ ครับครับวันนี้มากี่ตอนนี่คนเดียว
เอามาสองตัวบาทเนี่ยสามกับนกฝึก
สามกับนกฝึก
นั่น
โอ้โห
ก็จะมาหลายคาเทีย บ่พอทีมงานก็คำไทยนอนหันนะมืออื่นวันอาทิตย์ที่แรงสิครับ
อ่า โอ้ หาตอนเย็นตอนดึกก็ลำขอข้าวใช่ไหม ครับผมเอาโอเคครับขออนุญาตพลังมาเนี่ยก่อนแต่ว่าวันนี้อากาศ
ดูแนวล่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ลม
ล่มล่มสาคนละย่อง
ครับลมจริงๆ ครับโอ้โห
คนสาคนละย่องวะ
ครับครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับเจ้าภาพนะครับ
ครับผม
นกไม้ที่คัน
ที่
ครับ
มา
นกไม้ที่คัน
ก็บ่คน
เออนกไม้นั่น
มาส่งนะครับมาส่งแต่ไม่ได้ต่อก็ถือว่าตัดกำลังไปหนึ่งครับ <laughs>
เสียดายครับ เสียดาย เสียดาย
เออโอ้แต่ว่าเซียนทำไมวันนี้ลมจังเลยวันนี้เอาลมกลับไปด้วยนะ
ลมลมลม ครับ
เออฝากลมกลับไปด้วยหน่อยนะครับผม
ครับ
เอาโอเคครับขออนุญาต พรางมาเนี่ยแล้วก็รับประทานอาหารก่อนแล้วค่อยลุยกันนะครับก็จะเป็นทุ่งนาเขตป่าภูเนาะ
ครับ
แถวนี้บ้าน
บ้านหนองนกเขียน
บ้านหนองนกเขียน
ครับ
นะครับผม
วังเดือนห้า
วางเดือนห้า
ครับผม
อาจารย์อาจารย์ใหญ่ชอบชอบ
นะครับ อ่าเอาโอเคครับ <laughs> เอาโชคดีนะเจนแม่ครับ
ครับครับ
ครับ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  ครับก็ เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ อืมไม่ไหวครับนก มันไม่ค่อยอยากจะ ร่วมสักเท่าไหร่ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงนะครับสี่สิบห้านะครับ ก็คงจะ ค่อยๆทยอยเอามาแล้วล่ะนะครับผมก็เอาลงแล้วครับสำหรับวันนี้เจ้าอุบลครับเหนื่อยครับวันนี้เจ้าอุบลนะครับ เพราะว่านก อ่ามันไม่เข้าร่วมต้นเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นพี่น้องเห็นนี่ครับ นี่ต้นที่มันแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ นี่นะครับมันจะอยู่ยอดแบบนี้นะครับ มันไม่ค่อยลงครับพี่น้องครับ อ่ามันจะลง อ่าเฉพาะดินแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นกิ่งแห้งเลยครับนกเนี่ยถ้าเราวางแบบนี้มันจะไม่ มันจะไม่อ่าเข้าเลยครับนี่ต้น อันนี้เอ้า มาแล้วครับผม อาจารย์ใหญ่ อ่า เป็นอย่างไรบ้างมาหรือเปล่าวันนี้ นึกว่า นึกว่าเอาของเก่ามาขายหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยทำไมเต็มไป หมดเลยได้หนึ่งแต้มใช่ไหม
แต้มอยู่โอ้
อ่า
เก้าหรอก
โอ้ครับสามต่อ สามต่อหนึ่งแต้มนะครับ
อันนี้ นกแอบนี่
อ่า
เข้าไปแล้วเต้นค้อนสอง
ครับก็มากันหมดแล้วครับพี่น้องครับทั้ง ทีมงาน นะครับวันนี้มีแต้มเดียวนะครับวันนี้มันหนึ่งแต้มอยู่ครับ อ่า ก็ควรนะครับจัดอยู่หนึ่งแต้ม นะเป็นไงจ๊ะแหลม อันนี้
โอ้ยยัง
ฮะ
โอ้ยยัง
ยังไม่เข้ามือ
ว่า
<laughs> นกใหม่เนาะ
เห็น
มันก็ เป็นธรรมดานะครับ
คนอยากง้อกวนวะ
อ่าว่าควรเราออกมาดูตัวหน่อยพ่อ
งามเลยล่ะ
อ่า
นกขึ้น
ตัวใหญ่เนาะ
นี่เสียงมันมวนแล้วนกขึ้น
แต่ไม่ได้ยินเสียงว่า
บ่ได้ยินแต่ว่ามันโอเคหรอกถึงตามันนั่นเนาะ
ครับ
นกโผล่มันลอง
ครับตัวโต
แต่ว่าไร ระปีกมันนาไปเลย
ข้ามดีหรอก
อืม นะครับหนึ่งแต้มครับวันนี้ นกต่อใช่ไหมจัดวันนี้พ่อ
นกต่อ
อืม ครับไม่ถึงระดับนกต่อนี่กินยากครับผมบอกเลยนะครับระดับนี้ต้อง
ต่อนกต่อ
ต้องใช้นกต่ออย่างเดียวช่วงนี้เริ่มแล้วเนาะ
เนี่ย
อาจารย์แหลมถ้าไม่มีนกต่อนี่โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ
แต่ขณะเขาว่าวนอยู่ไกล
นกใหม่ก็คือนกใหม่นะครับดึงแล้วดึงอีกไม่ยอมลง
เขาวนอยู่ไกลบ่ดึงว่าว่าบ่คือถอนบ่เสียงหน่อยกว่าซะเนาะวะ
อ่า
ยังเล่นเสียงว่าเขา
เออ ธรรมดาแหละครับผมอ่ะก็ถือว่าวันนี้นะครับ หนึ่งแต้มอยู่ครับวันนี้นะครับกี่ต่อนะวันนี้ อ่
สาม
สามตัว
า ห้าต่อ
อันนึงมันนกแอบหรอก
ห้าตัว
อ่า ห้าพะเนียดครับวันนี้ได้หนึ่งแต้มครับพี่น้องครับโอ้โหยอมยอมยอมครับ นะคงต้องได้ใช้นกต่อนะครับต่อไปแล้วอาจารย์แหลม <laughs> สลับกันไปอย่างนี้แหละ
เงิน
นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่ครับผมมีเวลาอีกหนึ่งวันอีกพรุ่งนี้อีกนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานไปก่อนครับสวัสดีครับพ่อควรสวัสดีครับพ่อครับอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่กลับระยองนะ
มาบ่บ่
ฮะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะกลับระยองนะ
บ่ระยองฮีว่าไปแล้วขาด
<laughs>
ก็ไประยองฮีเสียนกนี่